สวัสดีเหล่าสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Where Winds Meet วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพ่นไฟกันนะครับ หรือว่าเรียกว่าลมหายใจมังกรดีกว่านี่เท่ดี <laughs> แล้วก็คือเรากินเหล้าแล้วเราก็พ่นไฟออกมานั่นเองนะครับ ไม่รู้ไปเอาไฟแช็กมาจากไหนนะ กินเหล้าเข้าไปเหล้ามันร้อนไงท่านผู้ชม แล้วก็ จุดไฟแช็กแล้วก็พ่นออกมาก็จะมีไฟออกมา ก่อนอื่นเลยก็เราวาร์ปมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราต้องเปิด map เมืองไคเฟิงก่อนนะ แล้วก็วิ่งเข้ามาในบริเวณตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงที่ผม mark เอาไว้เนี่ยแหละครับ ไม่ได้ mark หรอกก็คือเลื่อนในนี่ไปแหละ วิ่งเข้าไปนั่นๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เรียกว่าอะไรนะโรงเตี๊ยมหรือเปล่า เพราะว่าในนี้มันก็มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาปุ๊บ คุณจะเจอกับ NPC 2 คนนะครับ คุณก็คุยกับเขาให้เรียบร้อย ตอนนี้คุยไปแล้วนะครับ หลังจากคุยไปแล้ว ผมเกือบลืมอัดคลิปไปจริงๆแล้วกะว่าจะไม่อัดนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ทำเลยนะครับ คุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะให้เราไปเอาของบางอย่างนะ เราก็ กดไปที่แผนที่ได้เลยนะครับ แล้วก็วาร์ปไปตรง บริเวณด้านล่างของเมืองไคเฟิงนะครับ หินวาร์ปอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมวาร์ปข้างในได้นี่หว่า วาร์ปมาที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ นี่หินวาร์ปตรงนี้เลย กดวาร์ปไปได้เลย หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราหันไปทางซ้ายแล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆ ตามผมมาเลย ข้างหน้ามันมีป้อมอยู่นะท่านผู้ชมอย่าเข้าไปนะครับ เราอาจจะโดนตรวจจับได้ ก็วิ่งขึ้นตามหลังคามาตามนี้เลย แล้วก็วิ่งมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับเลี้ยวขวามาหน่อยนึง จากนั้นก็หันซ้ายมานะครับ จะมี NPC ยืนอยู่ให้เรากด skill ขโมยของนะครับ ขโมยของจากเขา แต่ถ้าเกิดของใครไม่มีนะครับ ก็ปรับเวลามาเป็นช่วงสายๆนะครับ ช่วงสายๆของวันนะ บางคนเขาเล่นมาแล้วก็อยู่ในช่วงกลางคืนอยู่อาจจะไม่เจอนะครับ ก็จะเจอ NPC คนนี้ยืนอยู่แล้วก็กดใช้ skill ขโมยของนะครับ กดเล็งก่อนก็ได้นะ กดฟังเสียงก็จะเห็นสมุดเล่มนี้ แล้วเราก็ กดใช้ skill นะครับ skill ขโมยของน่าจะเรียนกันมาอยู่แล้วนะครับ ขโมยของเรียบร้อยแล้วให้เราวาร์ปกลับไปที่ ที่เดิมอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มันกระตุกว่ะ <laughs> อันนี้รีโมทนะครับ เน็ตมันมีปัญหาวาร์ปกลับไปตรงนี้เนี่ย หินตรงนี้ แล้วเราก็วิ่ง ข้ามไปที่เราคุยกับ NPC ตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนแรกอ่ะ วิ่งเข้ามาเลย แล้วก็ไปคุยกับเขา จากนั้นกดส่งนะครับ ส่งอะไร ส่งอะไรโนม ส่งสมุดให้เขาไง เฮ้ย ทำไมมันโหลด texture ช้าอย่างนี้ นี่ PS5 แล้วเนี่ย กดส่งนี่เลยนะครับ หลังจากที่เราส่งของให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มา แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะ กด start เข้าไปดูได้เลย ก็จะมีของรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ใบที่เป็นสำหรับเรียนวิชาเนี่ยครับ เรียน skill นี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ พอเรากด รับมาแล้วเราก็สามารถเข้าไปติดตั้งได้นะครับ นี่เลย กด start เข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่เป็นเมนูขึ้นมาสะดวกค่อนข้างสะดวกนะครับ หรือไม่งั้นใครจะออกมาแล้วก็กดเข้าไปที่เมนูสำหรับติดตั้ง skill แบบปกติที่เราใช้อ่ะ ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลงไปพ่นไฟกันดูนะครับ ผมแนะนำให้เอา skill นี้ก่อนแล้วค่อยไปเอา skill หมัดเมานะครับ 2 skill นี้จะ combo ต่อกันก็คือเราพ่นไฟเสร็จแล้วก็เราใช้หมัดเมาต่อนะครับ จริงๆหมัดเมาเอาได้ก่อน skill นี้นะครับ <laughs> หมัดเมามันเอาได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันรู้สึกว่าผมรู้สึกส่วนตัวนะมันใช้พลังเปลืองแล้วก็ ถ้าไม่ควบคู่กับ skill นี้มันก็จะไม่เห็นผลสูงสุดนั่นเอง โดยส่วนตัวนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง skill หมัดเมานี่ผมว่าใช้ skill ฝ่ามือพระยูไลก่อนดีกว่าในช่วงต้นเกมนะ คลิปนี้ก็ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเอาหมัดเมากัน สวัสดีครับ